สวัสดีครับเพื่อนๆทุกทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาพอกันคือเก้านะครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ลงมาอยู่ในป่าเขาอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเฮือนนะครับพี่น้องนะครับ การเฮนาเฮนานะพี่น้อง กว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ คนที่เขาไม่เคยทำเขาก็จะไม่รู้นะครับว่ามันง่ายมันยากขนาดไหนนะครับ แต่ว่าผมนี่ตั้งแต่เกิดมานะครับพี่น้อง หูจักคอความหูจักความคนนะครับพ่อแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดพาทำมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะครับ ความยากความง่ายในการทำนา มันก็ไม่ใช่ว่าจะหนักจะหนาอะไรมากมายนะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผมไปแล้วนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวนาคนอื่นๆนะครับ ลำบากไหม มันก็ลำบากนะครับการประกอบอาชีพอื่นๆก็ลำบากคือกันนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องเฮ็ดก็ต้องทำนะพี่น้อง นะครับ เขาก็ต้องออกความคิด ออกแรงออกกำลังนะครับเพื่อที่จะได้มา ในสิ่งที่เราทำนั้นนะครับ สิ่งที่เราทำนะครับก็คือการทำนาเนี่ยเพื่อที่เอาอย่างพี่น้องเอาข้าวนะครับ ทำนาเพื่อที่จะ ได้ผลผลิตก็คือข้าว เขานะครับเอามากินนะครับพี่น้อง ไผๆก็กินนะครับ คนทำหรือไม่ทำเขาก็กิน นะครับถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ นะครับ คนที่เขาทำอาชีพอย่างอื่นนะครับเขาก็มีเงินมีทอง ซื้อหามาก็กินคือเก่านะครับพี่น้อง นะครับอันนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงเขาอะนะนะครับ ตัวที่ผมจะพูดพูดถึงเราอะนะเราไม่ได้มี อาชีพอื่นนะครับ อาชีพทำนา แต่ว่าการทำนานั้นนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือต้องมีที่ดินเป็นของตัวเอง หรือเป็นมรดกตกทอดมาจาก ปู่สังกะสายาสังกะสีตกทอดมาถึงลูกถึงหลานเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ผมเองนะครับไม่ได้มีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับ ก็เป็นมรดกตกทอด จากคุณปู่มาเรื่อยๆนะครับจนถึงคุณพ่อแล้วก็ตกถึงผม จนถึงปัจจุบัน นะครับ ในช่วงที่ผมอายุน้อยกว่านี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการทำนามันทำไปทำไมอะไรต่างๆนานาคิดไปนะครับ โดยคิด วาดหวังอย่างอื่น ได้ยินคำพูดคำจาของใครหลายๆคนนะครับว่า เศร้าให้เศร้าหน้ามันทุกข์มันยากมันอะไรต่างๆนานาก็ว่าไปนะครับแล้วแต่เขาจะพูด นะครับ แต่มาช่วงหลังๆนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่า ทำไมพ่อแม่ถึง มีอาชีพทำนาแล้วก็ทำมาจนตลอดจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าว่าเราเนี่ยจะไม่ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเรามีที่ดิน ทำกินเป็นของตนเองนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆเลย นะครับ เขาประกอบอาชีพอย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับเขาประกอบอาชีพอะไรเขาก็ต้องมีสิ่งนั้น เป็นของตนเอง นะครับ เราจะมองข้ามตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ อาชีพของเราทำนา เราจะไปมองหาความสะดวกสบาย ของคนที่เขาไม่ได้ทำนาไม่ได้นะครับ เฮาเฮ็ดนาเฮาก็ต้องเบิ่งไร่เบิ่งนาของเฮานะครับพี่น้อง ถ้าพูดถึงว่าการทำนาเนี่ย มันก็หนักแต่ตอนที่เขาทำเด้อพี่น้อง การทำนานะครับถ้าเป็นนาปีอย่างผมทำเนี่ยไม่ได้ทำทั้งปีนะครับ ปัจจุบันเนาะ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่อำนวยความสะดวก ซึ่งเราก็ไปหาซื้อมาจากผู้ที่เขาประกอบอาชีพนั้นๆนะครับ คือเราอยากมีรถแทรกเตอร์มาไว้ไถนาเราก็ต้องไปซื้อ เอาจากผู้ที่เขามีอาชีพขายรถแทรกเตอร์นะครับนั่นแหละครับ เราต้องพยายามเข้าใจตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องมืออื่นๆอย่างเช่น รถเกี่ยวข้าวนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับการทำนาเนี่ยครับเราก็ไปหาซื้อเอากับคนที่เขาประกอบอาชีพขายรถเกี่ยวข้าว นั่นแหละครับ มาเพื่อที่จะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการทำนาของเรานะครับ แต่การซื้อหาเครื่องมือเหล่านั้นนะครับเราต้องมีทุนพอที่จะซื้อมานะครับ บ่แม่นว่า ไปหาซื้อมาโดยการเป็นหนี้เป็นสินแล้วบ่มีเงินมีทองไปใช้ ไปซื้อนำเขานะครับ แล้วต้องมาขายไร่ขายนาไปซื้อพวกนี้มาไม่ได้นะครับ เราอาชีพทำนาถ้าเราขายนาแล้วเราจะทำอะไรล่ะครับ อันนี้เราก็ต้องพิจารณาให้ดีๆ นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือการทำนาเราไม่ได้ทำทั้งปีเนาะเป็นนาปี เราไม่มีระบบน้ำนะครับ อย่างฤดูกาลในการ เริ่ม หว่านข้าวหรือดำนาเนี่ยครับเราก็ใช้เวลาตอนนั้นอยู่ประมาณ สองเดือนนะครับ ตอนนี้หนักหน่อยนะครับสองเดือน หลังจากนั้นเราก็ดูแลธรรมดานะครับใส่ปุ๋ยก็ดี ให้น้ำก็ดีเอาน้ำเข้าก็ดีนะครับ ก็ไม่ได้ทำทุกวัน อย่างผมเนี่ยครับ ทำนาประมาณสัก ยี่สิบสามสิบไร่เนี่ย การเอาน้ำเข้านาก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะครับ เราเปิดร่องน้ำให้เข้าไปมันก็ไหลเข้าไป สามสิบวันเราค่อยมาดูทีว่ามันทั่วถึงหรือยังนะครับ การไถการหว่านก็เช่นกันนะครับเราไถระบาดแล้วเราก็ ใส่ปุ๋ยใส่แล้วก็เราใส่แค่วันสองวันก็เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ ทำอย่างอื่น นะครับเราหารายได้อย่างอื่น มาเสริมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ยามเก็บเกี่ยวก็ใช้เวลาสองเดือน ก็เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งการใช้เวลาในการทำนาเนี่ยก็ประมาณสี่เดือนหรือห้าเดือน นะครับแล้วก็ทำอย่างอื่นนะครับเวลาที่เหลือเราก็ทำอย่างอื่น เป็นอาชีพเสริม รายได้เสริมก็ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ นี่คือการทำนา นะครับ แต่ว่าขั้นตอนอะไรต่างๆในการทำนั้นนะครับหลายท่านก็คงจะทราบดีเนาะ หลายคนอาจจะคิด หรือพูดนะครับเป็นเรื่องที่ว่าลำบาก นะครับแต่ความจริงนะครับ ปัจจุบันนี้มันก็ไม่ค่อยลำบากอะไรมากแล้วนะครับ มันก็ทำได้แบบสะดวกสบายหน่อยนะครับ ดีกว่าแต่ก่อนหลายเท่านะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ ผมเคยเห็นหน้ากับพ่อกับแม่นะครับผมใช้ ไถ ธรรมดาแล้วก็ควายนะครับไถ นะครับ ผมก็เคยทำ มาหลายปีนะครับ มันก็เฮ็ดได้บ่ได้นะครับพี่น้อง รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมพาเฮ็ดเพิ่นก็ได้ขายข้าวคือกันนะครับพี่น้องโซนนั้นนะครับ นั่นก็หมายความว่า ผลผลิตที่ได้นะครับก็พอมีประมาณหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราทำให้มันพอกินไว้ก่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราขี้คร้านเฮ็ด หรือว่ามีไร่มีนาอยู่เราก็ขายไปเฮ็ดอย่างอื่น ซึ่งเราไม่มีความรู้ตรงนั้นแหละครับเราก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับ อย่างผมเองเนี่ยนะครับ รายได้เสริมที่ผมจะเสริม ผมก็เลี้ยงงัวนะครับพี่น้องแต่ก่อนนะครับแต่ผมก็เพิ่งขายไปได้มาไม่กี่เดือนมานี้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้เนาะผมเลี้ยงเลี้ยงหลานด้วยนะครับมันก็เลย เวลาในการดูแล ในการเลี้ยงสัตว์มันก็มีน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้ สัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยนะครับไม่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ก็ต้องขายไปก่อนต้องปล่อยไปก่อนนะครับ ทีนี้การดูแลที่มันง่ายกว่าหันก็คือ การปลูกอ้อยที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ปลูกอ้อยเสริมขึ้นมา เพื่อที่จะ สร้างรายได้ให้มันให้มันให้มันเพิ่มขึ้นนะครับจากจากครอบครัวเนี่ยนะครับเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยครับ เพราะว่าการทำนาเนาะ หนึ่งละเราก็ต้องให้พอกินไว้ก่อน นะครับที่เหลือ เฮาก็เหลือน้อยเหลือหลายส่ำใดเฮาก็ยังบ่รู้นะครับพี่น้อง นะครับมันก็เป็น รายได้อีกอย่างหนึ่ง จากการขายข้าวเนาะ นะครับ แล้วมันก็เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวของเฮานะครับพี่น้องนะครับ ส่วนลูกๆของผมเนาะผมก็มีลูกแค่สองคนเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ไปให้การให้งานนะครับหลังจากที่เพิ่นเรียนจบแล้วนะครับมันนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเขานะครับ เมื่อใดเขาจะมาให้ด้านผมผมก็ไม่รู้นะครับพี่น้องเขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับหาทุนหาอะไรไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าการทำนาถ้าหากว่าเราเริ่มต้นด้วยการลงทุนมากๆไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าเรามีที่ทำถ้าเรามีที่ทำนาไม่มากนะครับ อันนี้มันก็อีกเรื่องนึงนะครับในการทำไร่ทำนานะครับพี่น้อง นะครับ ความสำคัญมันมีนะครับการทำนา หลายคนนะครับที่ผมเห็น มีที่นานะครับมีที่ดินทำกินเป็นร้อยไร่ก็มีนะครับ แต่เขาคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ อะไรนะ เขาเอื้อนมาอย่าง อาชีพที่มัน ทุกข์มันยาก แล้วก็มันต้อยมันตั้มอีกอย่างต่างๆนานานะครับ ส่วนตัวผมมันไม่ใช่นะครับ เรามีความรู้เรื่องการทำนาเนาะเราจะไปทำอย่างอื่นมันก็ทำไม่ได้อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยความรอบรู้ในการเลี้ยงสัตว์ก็เคยเลี้ยงมาตั้งแต่ คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เราก็มีความรู้ประมาณนั้นนะครับ มาปัจจุบันนะครับ ก็เศร้าไปก่อนคือผมเอานะครับ พอเราตั้งหลักตั้งฐานได้ครับก็เลี้ยงอีกคือเก่านะครับพี่น้องเพราะว่า ในการเลี้ยงสัตว์ ผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะว่าผมมีที่ ทำเลสำหรับเลี้ยงสัตว์ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ประมาณหลายตัวนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับมันก็ยัง หาทุนหาอะไรยังยังไม่พอนะครับก็เลี้ยงไม่ได้ นะครับเราก็ต้องหาไปก่อน นะครับ ที่เหลือก็คือการทำนาเท่านั้นนะครับที่ผมทำอยู่ปัจจุบัน นะครับ แล้วก็เสริมขึ้นมาก็คือการปลูกอ้อยนะครับ ที่ผมปลูกอ้อยเนี่ยมันแม่นอย่างใดพี่น้องนะครับ มันคล้ายๆกับเฮ็ดนานะครับพี่น้องเราปลูกไว้แล้วมันก็ มันก็ซื่อๆอยู่นะครับมันบ่นิ่งบ่ติงมันบ่ย่างบ่เดินนะครับพี่น้อง การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายผมก็เคยเลี้ยงมันย่างมันเดินมันมีโรคมีภัยมีอะไรต่างๆเฮา ปัวถึกก็ถึกปัวบ่ถึกมันก็ล้มตายหายจากจากเฮาไปเฮาก็ทำให้เฮาขาดทุนขาดทุนไปนะครับพี่น้อง ครับเพราะว่าความรู้ตรงนั้นเรายังมีไม่พอนะครับ อ่า ว่าไง ให้ผมทำมากินถ้าหากว่า ของที่มันตีเป็นผมเฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะครับพี่น้องผมดูแลไม่ค่อยได้นะครับ มันของตีบ่เป็นคือเขา คือมันสำปะหลังบ่คืออ้อยบ่นะหมดนี้อันนี้พอพอไปได้นะครับก็เลยทำตรงนี้ นะครับทำทำไปตามความรับรู้ไปตามไปตามความสามารถที่เราพอจะทำได้นะครับพี่น้องนะครับ อย่างที่ผมก็ได้ยินเนาะหลายท่านก็เคยบอก เคยกล่าวกับผมนะครับว่าถ้าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราทำได้และทำเป็น เราถึงจะอยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่เขาให้เป็นข้อคิดกับผมมานานแล้วนะครับ ผมก็พยายามทำความเข้าใจกับมันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่จริงนะครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราทำไม่เป็นทำไม่ได้ <laughs> มันก็ไปไม่รอดนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เลยหันมาเฮ็ดในสิ่งที่เราเฮ็ดได้แล้วก็ทำเป็น นะครับเราจึงจะ สามารถที่จะอยู่รอดไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามและชมมาโดยตลอดนะครับ ก็คงจะนำเรียนท่านผู้ชมมาที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ